เต็ดเต็ด สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้า มามา จัดระเบียบกันเด้อ สดชื่นนะคะ หน้าตาสดชื่นมากเด้อ ใครแน่อยู่เนาะจ้า มื้อนี้ก็เลยแบบว่าอยากกินขนมจีนได้บัดนี้เบิ่งขนมจีนนั่งก็ซื้อมาไว้แต่หลายมื้อแล้วเนาะค่ะบ่แม่นแบบบ่แม่นแบบลวกเส้นแห้งเนาะ ซื้อมาใส่ไว้ในตู้เย็นมันก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะ อ่า อุ่นแบบ อุ่นแบบบ่ได้เอาไปลวก อุ่นแบบ เอาเข้าไมโครเวฟนะจ๊ะ อุ่นจักหน่อยนะคะ นั่งอยากแล้วบัดนี้หิวข้าวกินแต่ข้าว อาการก็ดีขึ้นนะคะทุกคน อาการไอก็ดีขึ้น อาการน้ำมูกก็ลดลงแล้วเนาะจ๊ะ อาการไอก็ ไม่ได้ไอมากเหมือนเหมือนวันแรกๆสองสามวันแรกเนาะจ๊ะ ดีอยู่ยาหมอก็ดีดี กินแล้วมิแต่อยากนอนยาน่ะ ทำไมเขาเจ้าให้พักผ่อนคักซะ กินข้าวปุ๊บ กินยาหลังอาหาร แล้วก็ง่วงนอนเนาะค่ะ มันเป็นยา ลดน้ำมูกแก้ไออหย่างสิมันก็สิเฮ็ดให้เฮาอยากนอนเนาะจ๊ะ อืม ชิมเบิ่งมันจะแซ่บบ่ อืม ก็ได้อยู่ล่ะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด อืม ง่ายๆ น้ำปลากระป๋อง น้ำยาปลากระป๋องเนาะจ้ะ มันมีปลากระป๋องอยู่บ้าน อืม ได้อยู่ น้ำมันได้อยู่ อืม พูดนะ จะแซ่บคักบ่ขนมจีนนั่ง เป็นก้อน เป็นก้อน อืม กินสามคำเห็นมันอิ่มหมดเนาะ สามคำจุกๆเลย ข้าวปุ้นแทนที่จะเป็นเส้นงามๆเลยดูอืม ยังกันยังรสเถาะหิว อร่อยได้อยู่พอได้เยอะ อืม อืม น้ำอร่อยใส่หอมด้วยนะคะ หอมแดง อืม ใบ ผักอันนี้ก็ซื้อมา จนมาเหี่ยวไปแล้ว เพื่อจะกิน ตอนแรกจะทำเมนูอ่อม เดี๋ยวกินเหรอสดชื่นมากเลยผัก อะไร ผักชีลาว ชอบหน่อย อืม กินเหมือน หิวกระหายยังไงไม่ แล้วแรงอ่ะ ข้าวเที่ยงแล้วแรง แล้วสิได้ของแถมอีกกิน กินอาหารบ่เป็นเวลาหลายก็เลย จี๊ดจ๊าดหมึกพริกแห้งนะคะ เอ้ มันมีอยู่แล้วเนาะไอ้นั่นอะ อะไรนะ หัวกระชายกับขิงเนาะจ้ะ ตำใส่ ตำใส่น้ำปลาแดกลง ง่ายง่ายเอามาแล้วก็ได้ โอ้ยนะพริกโอ้ย มันสิแสบท้องโพด อืม อร่อย เอาน้ำมาอีกก็สิ โอเคอยู่เลยเนาะ น้ำอืม น้ำขนมจีนอ่ะ อืม อืม ปลา อืมขึ้นดังเลย ค่ะแบคทีเรียดีขนาดเลย ต้นหอม อืม น้ำไม่แดงนะคะ บ่เฮ็ดเผ็ดหลายมันจะ เผ็ดหลายมันสิกินยาก มันสิแสบท้อง ขึ้นดังดีขนาด มื้ออื่นตรวจอีกเนาะจ้า มื้ออื่นก็สิพากันตรวจอีก ที่หนึ่งว่าเป็นจั่งใด จะขึ้นสองขีดอยู่บ่นะจ๊ะสองสามแม่ลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรวจอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราตรวจไปวันที่ยี่สิบ อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้ตรวจดูอีกรอบ คุณหมออยู่โรงพยาบาลมาโทรมาถามอยู่ ว่าเมื่อวาน เมื่อวานบอกเมื่อวานแม่นจ้ะอืม มาถามอาการว่าเป็นยังไง เพิ่นก็บอกว่า ถ้าผู้ใดเมื่อยแห้งหรือว่าเป็นหอบเป็นเมื่อยจั่งซี้ ก็ให้แจ้ง แจ้งทางโรงพยาบาลอืม แต่ถ้าใครอาการไม่หนักก็ กินยา ตามหมอสั่งแล้วก็พักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆเห็นว่า เลยว่าค่ะเฮาก็โชคดีเนาะจ้าที่แบบว่า น้องๆพี่คิวพี่แค้นก็บ่ได้มีอาการหยังหลายเนาะค่ะ ก็ยังซื่นอยู่ ยังกินข้าวได้ยัง เล่นได้สดชื่นอยู่เนาะจ้ะ สะออนข้าวปุ้นค่ะเนาะ รุ่นนี้เอาไปตำด้องแดงก็คือสิแซ่บ แบบ แล่นไปเติมน้ำจ้ะ เติมน้ำมาสูตรอีกจักหน่อยก่อนมันมีแต่เส้นบด เส้นดองแดง มันเป็นคือเส้นดองแดงนี่เอาไปตำนี่คือตำดองแดงค่ะ เสียงก็ดีขึ้นหลายแล้วนะจ๊ะ เสียงก็สดใสขึ้นแล้วเนี่ย เมื่อวานเมื่อก่อนยังเป็นหมืบๆ แล้วกลิ่น กลิ่นยังบ่มา แต่กลิ่นยังไม่ได้กลิ่นเหมือนเดิม อืม อืม รสน้ำ ผักเท่าที่มี ดีที่ยังไม่ ติดตู้เย็นเนาะ ผักซีลงซีเหล้า สิบ่ค่อยขาด อันไม่ได้เฮ็ดอาหารก็ เป็นผักแกมนะจ๊ะแกมป่นแกมแจ่วไป แซ่บสมอยาก อืม ตบท้าย เตียวเดียวเดียว ข้าวสวยนะคะ อืม อืม ผักบวบอร่อย สักคำสองคำเพื่อบ่ออกหันท้อง ครับ